วิชาสังคมศึกษาสาระการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ทวีปอเมริกาเหนือเสนอคุณครูศิริกร แก้วพิลา หัวข้อที่จะเรียนรู้มีดังนี้ 1. ตำแหน่งที่ตั้ง ขนาด และอาณาเขต 2. ลักษณะภูมิอากาศ 3. ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 4. ลักษณะทางประชากร สังคม และวัฒนธรรม 5. ลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจ 6. ปัจจัยทางกายภาพที่มีผลต่อการกระจายของประชากร 7. การเปลี่ยนแปลงสภาพสังคมเมืองกับสังคมชนบท 8. ทำเลที่ตั้งและกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 3 ตอนดังนี้ 1. กายภาพของทวีป 2. ประชากร สังคมและวัฒนธรรม 3. เศรษฐกิจ ตอนที่ 1 กายภาพของทวีป 1. ตำแหน่งที่ตั้ง ขนาดและอาณาเขต ตำแหน่งที่ตั้ง ทวีปอเมริกาเหนือ ตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือระหว่างละติจูด 7 องศา 15 ลิบดาเหนือ ถึง 33 องศา 38 ลิบดาเหนือ และระหว่างลองจิจูด 55 องศา 35 ลิบดาตะวันตก ถึง 168 องศาลิบดาตะวันตก และทวีปอเมริกาเหนือมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก ต่อไปเราจะไปดูอาณาเขต อาณาเขตของทวีปอเมริกาเหนือ ทิศเหนือจดมหาสมุทรอาร์กติกและทะเลโบฟอร์ต ทิศตะวันออกจดมหาสมุทรแอตแลนติก ทิศตะวันตกจดมหาสมุทรแปซิฟิกและช่องแคบเบริงที่กั้นระหว่างทวีปเอเชีย ทิศใต้ติดต่อกับทวีปอเมริกาใต้ ต่อไปจะเป็นลักษณะภูมิประเทศ แบ่งออกเป็น 5 ลักษณะคือ 1. เขตเทือกเขาสูงและที่ราบสูงทางตะวันตก 2. เขตเทือกเขาตะวันออก 3. เขตหินเก่าแคนาดา 4. เขตที่ราบตอนกลางของทวีป 5. เขตที่ราบชายฝั่ง แบ่งได้ตามรูปทางด้านขวาค่ะ 2. ลักษณะภูมิอากาศ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อลักษณะภูมิอากาศในทวีปอเมริกาเหนือ 1. ตำแหน่งที่ตั้ง เนื่องจากทวีปอเมริกาเหนืออยู่ระหว่างเขตศูนย์สูตรถึงเขตขั้วโลกทำให้มีอากาศร้อนไปจนถึงหนาวเย็นแบบทุ่งน้ำแข็ง 2. ลักษณะภูมิประเทศ เนื่องจากทวีปอเมริกาเหนือมีเทือกเขาสูงอยู่ทางด้านตะวันตก จึงขวางกั้นทางลมตะวันตกที่พัดพาความชื้นมาจากมหาสมุทรแปซิฟิก ด้านตะวันออกของทวีปมีภูเขาสูงไม่มาก ทำให้ได้รับความชื้นจากลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดมาจากมหาสมุทรแอตแลนติก และอ่าวเม็กซิโกทางตอนใต้ของทวีป มีลักษณะเป็นคอขอด ซึ่งมีเทือกเขาสูงเป็นแกนกลาง จึงทำให้ได้รับความชื้นจากทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกและแอตแลนติก 3. กระแสน้ำในมหาสมุทรแบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือ ชายฝั่งด้านมหาสมุทรแอตแลนติก มีกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมไหลผ่าน ทำให้มีอากาศไม่หนาวเย็นมาก รวมทั้งมีกระแสน้ำเย็นแลบราดอร์และกระแสน้ำเย็นกรีนแลนด์ตะวันออกไหลมาบรรจบ กับกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมทำให้บริเวณเกาะนิวฟันด์แลนด์มีหมอกจัดและมีภูเขาน้ำแข็งลอยตามกระแสน้ำ ทำให้การเดินทางในบริเวณนี้ลำบาก แต่เป็นแหล่งปลาชุกชุม และเป็นแหล่งประมงที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกเรียกว่าแกรนด์แบงก์ ส่วนที่ 2 คือชายฝั่งด้านมหาสมุทรแปซิฟิก มีกระแสน้ำอุ่นแปซิฟิกเหนือไหลผ่าน ทำให้บางประเทศมีอากาศไม่หนาวจัดแม้จะอยู่ในเขตละติจูดสูง ส่วนทางตอนใต้มีกระแสน้ำเย็นแคลิฟอร์เนียไหลผ่าน ทำให้ฤดูร้อนมีอากาศไม่ร้อนจัดเกินไป 4. ระบบลมประจำแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ดังนี้ 1. ลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือพัดมาจากมหาสมุทรแอตแลนติกเข้าชายฝั่งทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของทวีป ส่งผลให้มีฝนตกชุกบริเวณนี้ 2. ลมฝ่ายตะวันตกพัดมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกเข้าสู่ด้านตะวันตก แต่เนื่องจากเป็นบริเวณที่มีเทือกเขาสูงจึงบังทิศทางลม ส่งผลให้ชุ่มชื้นแต่บริเวณชายฝั่ง แต่บริเวณตอนกลางของทวีปมีอากาศแห้งแล้งและมีทะเลทราย 3. ลมฝ่ายขั้วโลกพัดมาจากบริเวณขั้วโลกเข้าสู่ทางตอนเหนือเป็นลมเย็น ส่งผลให้มีภูมิอากาศหนาวเย็น ต่อไปเราจะไปดูเขตอากาศในทวีปอเมริกาเหนือ แบ่งออกได้เป็น 6 เขตดังนี้ 1. เขตอากาศร้อน 2. เขตอากาศแห้งแล้ง 3. เขตอากาศอบอุ่น 4. เขตอากาศหนาวเย็น 5. เขตอากาศขั้วโลก 6. เขตอากาศแบบภูเขาสูง ต่อไปคือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พืชพันธุ์ธรรมชาติในทวีปอเมริกาเหนือมีทั้งหมด 8 ประเภท คือ 1. เขตทะเลทรายและกึ่งทะเลทราย พืชพันธุ์เป็นพืชทนแล้ง เช่น กระบองเพชร 2. เขตอบอุ่น พืชพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น 3. เขตทุนดรา พืชพันธุ์ส่วนใหญ่ได้แก่ มอส สาหร่าย ตะไคร่น้ำ และไลเคน 4. เขตไทกา พืชพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นป่าสนเขตหนาว 5. เขตร้อนและมรสุม มี 4 ประเภทได้แก่ ป่าฝนเขตร้อน ป่ามรสุม ทุ่งหญ้าสะวันนา ป่าชายเลน 6. เขตเมดิเตอร์เรเนียน พืชพันธุ์ธรรมชาติเป็นป่าไม้ผลัดใบ ไม้พุ่มแคระ และผลไม้สกุลส้ม 7. เขตละติจูดกลาง พืชพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นป่าสนและป่าผลัดใบ 8. เขตภูเขาสูง พืชพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นป่าสนเขา มอส ไลเคน แตกต่างกันไปตามระดับความสูง 3.2 ทรัพยากรดิน ทวีปอเมริกาเหนือมีทรัพยากรดินที่สมบูรณ์แบ่งออกได้ดังนี้ 1. ดินในเขตเทือกเขาสูง เป็นดินบริเวณชายฝั่งตะวันตกตั้งแต่เหนือถึงใต้ มีลักษณะดินใหม่ที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงมาก 2. ดินในเขตที่ราบเกรทเพลน เป็นดินที่ได้รับธาตุอาหารที่ผุสลายจากหินและแร่ในพื้นที่เทือกเขาสูงด้านตะวันตกและตะวันออกเฉียงใต้ เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ 3. ดินในเขตหนาวเย็นทางตอนเหนือ ได้แก่ บริเวณตอนเหนือของประเทศแคนาดาและรัฐอะแลสกา สหรัฐอเมริกา ดินจะปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็ง 3.3 ทรัพยากรน้ำ แหล่งน้ำในทวีปอเมริกาเหนือมีแม่น้ำสายใหญ่สายสำคัญหลายสายและมีทะเลสาบน้ำจืดเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของทวีป แบ่งออกได้ดังนี้ แม่น้ำสายสำคัญมีดังนี้ 1. แม่น้ำมิสซูริ มิสซิสซิปปี เป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ 2. แม่น้ำแมคเคนซี 3. แม่น้ำริโอแกรนด์ 4. แม่น้ำโคโลราโด นอกจากนี้ยังมีแม่น้ำสายสำคัญอื่นอีก เช่น อาร์คันซอ เรด โอไฮโอ ยูคอน เซนต์ลอเรนซ์ ทะเลสาบที่สำคัญในทวีปอเมริกาเหนือได้แก่ ทะเลสาบซูพีเรียร์ มิชิแกน ฮูรอน อิรี และออนแทรีโอ ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดคือทะเลสาบซูพีเรียร์ 4. ทรัพยากรแร่และพลังงาน แร่ ทวีปอเมริกาเหนือมีแร่สำคัญดังนี้ 1. ถ่านหิน โดยสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของทวีป และเป็นอันดับสองรองจากประเทศจีน ถ่านหินในทวีปอเมริกาเหนือมีคุณภาพดีกว่าถ่านหินจากประเทศรัสเซียและจีน 2. เหล็ก พบมากบริเวณตอนใต้ของทะเลสาบซูพีเรียร์ในสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่าย่านเมซาบี โดยประเทศแคนาดาเป็นผู้ผลิตแร่เหล็กมากที่สุดของทวีป รองลงมาคือสหรัฐอเมริกา 3. ทองคำ บริเวณที่พบ เช่น เทือกเขาร็อกกี้ และรัฐอะแลสกา โดยสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ผลิตทองคำรายใหญ่ที่สุดของทวีป และมีผลผลิตมากเป็นอันดับที่สองของโลก รองจากสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ 4. ทองแดง พบกระจายอยู่หลายบริเวณ เช่น บริเวณชายฝั่งอ่าวฮัดสันทางตอนใต้และตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศแคนาดา 5. เงิน บริเวณที่พบ เช่น พบกระจายทั่วไปในประเทศเม็กซิโก โดยประเทศเม็กซิโกเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลก 6. ตะกั่ว บริเวณที่พบ เช่น บริเวณหมู่เกาะทางตอนเหนือและรัฐทางตอนใต้ของประเทศแคนาดา 7. สังกะสี บริเวณพบ เช่น บริเวณตอนใต้ของประเทศแคนาดา 8. ฟอสเฟอรัส บริเวณที่พบ เช่น พบมากในรัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา 9. นิกเกิล บริเวณที่พบ เช่น บริเวณประเทศกัวเตมาลา คิวบา และสาธารณรัฐโดมินิกัน 10. ยูเรเนียม บริเวณที่พบ เช่น บริเวณตอนกลางและตอนใต้ของแคนาดา 11. บ็อกไซต์ บริเวณที่พบ เช่น บริเวณทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา 4.2 พลังงาน 1. น้ำมันดิบบริเวณที่พบ เช่น พบมากในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะรอบบริเวณอ่าวเม็กซิโก 2. แก๊สธรรมชาติบริเวณที่พบ เช่น พบมากบริเวณที่ราบเหนืออ่าวเม็กซิโกในสหรัฐอเมริกา เอาละค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าส่วนที่ 2 กันแล้ว ก็คือ ส่วนของประชากร สังคมและวัฒนธรรม ลักษณะทางประชากร สังคมและวัฒนธรรม ลักษณะทางประชากรแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มคือ กลุ่มชนพื้นเมือง ได้แก่ ชาวอินเดียนพื้นเมืองของสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก ชาวเอสกิโม ชนพื้นเมืองของประเทศแคนาดา 2. กลุ่มเชื้อสายยุโรป เช่น ชาวสเปน ฝรั่งเศส อังกฤษ เยอรมัน โปรตุเกส เป็นต้น 3. กลุ่มเชื้อสายแอฟริกา เป็นประชากรที่อพยพมาจากทวีปแอฟริกา 4. กลุ่มเชื้อสายเอเชีย เป็นกลุ่มชนที่อพยพเข้าไปอยู่ใหม่ 5. กลุ่มเชื้อสายผสม เช่น กลุ่มเมสติโซ เป็นเชื้อชาติผสมระหว่างชาวยุโรปกับชาวอินเดียนพื้นเมือง กลุ่มมูเลตโต เป็นเชื้อชาติผสมระหว่างชาวยุโรปกับชาวแอฟริกา ไปต่อกันที่ 4.2 ลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรม ทวีปอเมริกาเหนือมีลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมที่หลากหลาย เนื่องจากเป็นทวีปใหม่ จึงมีคนอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชาวยุโรปจากหลายประเทศ จึงเกิดวัฒนธรรมที่หลากหลาย และผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมของชาวพื้นเมืองดั้งเดิม ลักษณะทางสังคม ประเทศกลุ่มแองโกลอเมริกา เป็นสังคมที่มีความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ ประชากรมีระดับการศึกษาสูง มีระบบสาธารณูปโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต มีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย เป็นสังคมอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม สังคมของประเทศกลุ่มลาตินอเมริกา เป็นสังคมเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่มีฐานะยากจนและมีรายได้น้อย นับถือประเพณีดั้งเดิมและสิ่งลึกลับ 2. ลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรม ศาสนา ประชากรส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาเหนือนับถือศาสนาคริสต์และศาสนาอื่น ๆ และไม่นับถือศาสนารวมทั้งศาสนายิว โดยศาสนาคริสตศาสนิกชนจะนับถือศาสนาคริสต์แตกต่างกันตามนิกายต่าง ๆ ดังนี้ นิกายโปรเตสแตนต์ เป็นนิกายใหม่ที่เกิดจากบาทหลวงชาวเยอรมัน นิกายโรมันคาทอลิก เป็นนิกายดั้งเดิมสืบทอดหลักคำสอนมาจากศาสนา 2.2 ภาษา ทวีปอเมริกาเหนือใช้ภาษาในตระกูลภาษาอินโดยูโรเปียน ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส และสเปน ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการของสหรัฐอเมริกา แคนาดา และประเทศหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน ภาษาสเปนเป็นภาษาราชการของประเทศเม็กซิโก กลุ่มประเทศอเมริกากลาง ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการของประเทศเฮติ นอกจากนี้ยังมีภาษาอื่นๆ ของชาวพื้นเมืองและชาวเอเชียที่อพยพเข้าไปอยู่ใหม่ 6 ปัจจัยทางกายภาพที่ส่งผลต่อการกระจายของประชากร แบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ 6.1 ภูมิภาคอเมริกาเหนือ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ 1. ความเบาบางของประชากรบริเวณตอนเหนือสุดของทวีปอเมริกาเหนือ ปัจจัยทางกายภาพที่ทำให้ประชากรอาศัยอยู่เบาบางในบริเวณนี้ได้แก่ สภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็นทำให้ไม่สามารถเพาะปลูกได้ 2. ความหนาแน่นของประชากรในประเทศแคนาดาและสหรัฐอเมริกาบริเวณชายฝั่งมหาสมุทร ปัจจัยทางกายภาพที่ทำให้ประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นบริเวณนี้ได้แก่ ลักษณะภูมิประเทศที่เป็นที่ราบ มีดินที่อุดมสมบูรณ์ อยู่ในเขตภูมิอากาศอบอุ่น มีแหล่งน้ำจืด จึงเหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานและการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ 3. ความหนาแน่นของประชากรบริเวณตอนในฝั่งตะวันออกและความเบาบางของประชากรบริเวณตอนในฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ปัจจัยทางกายภาพที่ทำให้ประชากรอยู่อาศัยหนาแน่นบริเวณนี้ได้แก่ ลักษณะภูมิประเทศที่เป็นที่ราบและที่ราบลุ่มน้ำที่กว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ ลักษณะเช่นนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการตั้งถิ่นฐาน การทำเกษตรกรรม ทั้งการเพาะปลูก การทำฟาร์มปศุสัตว์ การทำประมง และกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ มากมาย 6.2 ภูมิภาคอเมริกากลาง ปัจจัยทางกายภาพที่ส่งผลให้ประชากรอยู่ในภูมิภาคนี้เบาบาง คือ มีภูมิประเทศเป็นเทือกเขาและที่สูงไม่เอื้อต่อการขยายตัวของบ้านเมือง 6.3 หมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน พบว่าประเทศหมู่เกาะในแคริบเบียนมีประชากรหนาแน่น ปัจจัยทางกายภาพที่ส่งผลให้ประชากรอยู่กันอย่างหนาแน่นคือ ลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเกาะ มีพื้นที่ไม่มาก ทรัพยากรดินที่อุดมสมบูรณ์ ทรัพยากรน้ำจืดที่มีเพียงพอ 7. การเปลี่ยนแปลงสภาพสังคมเมืองกับสังคมชนบท แบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ ภูมิภาคอเมริกาเหนือ สหรัฐอเมริกาและประเทศแคนาดาเป็นประเทศชั้นนำที่มีบทบาทสำคัญในด้านการเมืองและสังคมของโลก ส่งผลให้มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพิ่มมากขึ้น จนในที่สุดเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมที่ส่งผลกระทบตามมา เช่น ปัญหาชุมชนแออัด ปัญหาอาชญากรรม ภูมิภาคอเมริกากลางมีการเปลี่ยนแปลงสังคมชนบทไปสู่สังคมเมืองมากขึ้น พื้นที่เกษตรกรรมได้รับการพัฒนาเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม หมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน ประชากรส่วนใหญ่มีฐานะยากจน มีการศึกษาน้อย และขาดแคลนสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างคนในเมืองกับคนชนบท เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ 3 ของตอนเศรษฐกิจ หัวข้อที่ 5 ลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจ 5.1 ภูมิภาคอเมริกาเหนือ 1. ทางตอนเหนือของทวีป ตัวอย่างเช่น เขตเทือกเขาสูงทางด้านตะวันตก มีภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูงและมีหิมะปกคลุม ทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว อีกทั้งมีลักษณะชายฝั่งแบบฟยอร์ด ซึ่งเป็นชายฝั่งเว้าแหว่งที่เกิดจากธารน้ำแข็งกัดเซาะ เหมาะแก่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวและพัฒนาเป็นเมืองท่า ตัวอย่างที่ 2 ภูเขาและชายฝั่งทางตะวันออกของประเทศแคนาดา บริเวณนี้เป็นเขตประมงที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกเรียกว่าแกรนด์แบงก์ นอกจากนี้ยังมีแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์ช่วยอำนวยความสะดวกในด้านคมนาคมขนส่งทางน้ำ ส่วนที่ 2 ตอนกลางของทวีป ตัวอย่างเช่น เขตชายฝั่งทางด้านตะวันตก เป็นที่ตั้งของท่าเรือขนาดใหญ่ เป็นแหล่งประมงแหล่งท่องเที่ยว อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ เขตที่ราบสูงและเทือกเขาสูงทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา มีภูมิประเทศที่สวยงาม จึงเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังเหมาะแก่การสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำเพื่อการผลิตไฟฟ้า หรืออีกตัวอย่างหนึ่งบริเวณที่ราบลุ่มทะเลสาบทั้ง 5 หรือเกรทเลก มีทิวทัศน์ที่สวยงามจึงมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว 5.2 ภูมิภาคอเมริกากลาง ลักษณะทางกายภาพของภูมิภาคอเมริกากลางเป็นเทือกเขาสูง ลักษณะดังกล่าวส่งผลต่อการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เช่น การทำเกษตรกรรมบริเวณที่ราบลุ่มน้ำ บริเวณพื้นที่ตอนใต้ ซึ่งมีลักษณะเป็นคาบสมุทรติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรแอตแลนติก จึงเหมาะแก่การเป็นเมืองท่า 5.3 หมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน ลักษณะทางกายภาพของหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน มีภูมิประเทศเป็นหมู่เกาะน้อยใหญ่ พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ธุรกิจท่องเที่ยว และหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 8 คือ ทำเลที่ตั้งและกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญมีดังนี้ 8.1 ภาคเกษตรกรรม เช่น 1. บริเวณตอนเหนือสุดของทวีปไม่สามารถทำการเกษตรกรรมได้ 2. บริเวณตอนกลางของประเทศแคนาดาและตอนกลางของรัฐอะแลสกา สหรัฐอเมริกา เป็นพื้นที่ทำป่าไม้ มีการตัดไม้และเก็บผลผลิตต่างๆจากไม้ 3. ชายฝั่งตะวันออกของประเทศแคนาดา เป็นแหล่งประมงที่สำคัญ 4. บริเวณฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกา มีการทำเกษตรกรรมรวมทั้งมีการทำฟาร์มปศุสัตว์ 5. บริเวณฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกาและทางตอนเหนือของประเทศเม็กซิโก มีการทำฟาร์มปศุสัตว์ขนาดใหญ่และในบางบริเวณที่มีเขตอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนมีการทำไร่องุ่นและผลิตภัณฑ์จากองุ่นด้วย 8.2 ภาคอุตสาหกรรม ยกตัวอย่างเช่น 1. บริเวณตอนเหนือของประเทศแคนาดามีแหล่งแร่ทรัพยากรและการทำอุตสาหกรรมไม่มากนัก มีการทำเหมืองเพชรอยู่บ้าง ส่วนในรัฐ阿拉สกา สหรัฐอเมริกา มีแหล่งพลังงานน้ำมันปิโตรเลียม ซึ่งนำมาสู่อุตสาหกรรมการขุดเจาะ 2. บริเวณตอนใต้ของประเทศแคนาดา มีการค้นพบแหล่งแร่สำคัญอยู่ทั่วไป ทำให้เกิดอุตสาหกรรมที่หลากหลายตามแต่ทรัพยากรที่ค้นพบ 8.3 ภาคพาณิชยกรรมและบริการ ยกตัวอย่างเช่น 1. บริเวณประเทศแคนาดา เนื่องจากมีการค้นพบแร่และพลังงานจำนวนมาก เมื่อรวมตัวกับความรู้เทคโนโลยี และการจัดการที่ดีแล้วทำให้สามารถส่งออกเครื่องจักรและชิ้นส่วนต่างๆ ได้มากมาย 8.4 การคมนาคมขนส่ง ในทวีปอเมริกาเหนือมีดังนี้ทางบก มีสองทางคือ ทั้งทางรถยนต์และทางรถไฟ ทางน้ำ ทางอากาศ และทางท่อ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากยังมีส่วนไหนที่ทำได้ไม่เต็มที่ ก็กราบขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ หากตรงไหนที่มันต้องปรับแก้ก็ให้คำแนะนำได้เลยนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ